มองไปในสนามการเมืองตอนนี้ พอเห็นไหมคะว่าพรรคไหนที่มีนโยบายแนวนโยบายใกล้เคียงกับพรรคเพื่อไทย และน่าจะร่วมงานกันได้
คือพรรคไหนเนี่ย คงยังตอบ ไม่ได้หรอก
อืม
เพราะอย่างนี้คือผมก็ถูกถามมาเยอะเรื่องเนี้ยว่า
ค่ะ
คุณร่วมกับพรรคไหนได้ไม่ได้นะคือผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ถ้าเราพูดเรื่องนี้ไปอ่ะผมว่ามันเร็วไปนิดนึง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือแต่ละพรรคการเมืองอ่ะประชาชนเขาเห็นอยู่แล้วว่าคุณหาเสียงยังไงบ้างแล้วคุณเป็นใครคุณยังไงบ้าง ทีนี้ดีไม่ดีอ่ะเขาเลือกได้ ต้องเปิดใจนะต้องเปิดใจนะคืออาจจะต้องยอมโดนว่าทำไมคุณไม่ตัดสินใจว่าเอ้าคือเราหน้าที่เราอ่ะเราก็คือต้อง ส่งมอบนโยบายจริงๆแล้วเราก็ต้องให้กรอบว่าหนึ่ง คนที่เราจะ มาร่วมด้วยเนี่ยที่จะเอาเข้ามาเป็น รัฐบาลเป็นครม.เนี่ยเขาต้องถูกตรวจสอบอยู่แล้ว คือถ้าเขาเทาเขาดำเขาอะไรเงี้ยไม่มีใครเอาอยู่แล้วคือบางทีเราก็พยายามจะตอบว่ายังไงเราก็ไม่เอาอยู่แล้ว มีปัญหากับยาเสพติดมีปัญหากับคอร์รัปชันมีปัญหากับทุนเทาไม่มีใครเอาอยู่แล้วโดยธรรมชาติแน่นอนว่าพี่น้องประชาชนก็เห็น แล้วพอเห็นปุ๊บเขาก็ไม่เลือกพอเขาไม่เลือกมา เราก็ไม่มีความจำเป็นต้องมาเลือกว่าเป็นใครหน้าที่ของเราคือการส่งมอบนโยบายเซตนี้ให้ออกมาดังนั้นเรามีความจำเป็นต้องคุยในพรรคการเมืองที่มีแนวนโยบายคล้ายกับเราซึ่งหลายพรรคมีนโยบายแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็เปิดใจรับนะฮะและแน่นอนว่าขั้นตอนการคัดเลือกคนที่เข้ามาทำงานก็ต้องเป็นคนที่ สะอาดเป็นคนที่สุจริตก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเสี่ยงในสิ่งที่ทุกคนกังวลอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะ
อืม
มีจุดยืนมาโดยตลอดและต้องไม่ทำให้การเมืองและการเลือกตั้งเป็นทางตันน่ะคือผมอยากมองว่าแบบ วันที่ เลือกตั้งเสร็จอะทุกคนต้องบอกว่าเฮ้ยโอเคมาจับกันได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบทุกคนเห็นมาแล้วอะว่า ไม่มีทางออกเลย กลายเป็นสิ้นหวังตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งอย่างเงี้ยเราไม่อยากทำให้บรรยากาศอย่างเงี้ย
อืม
มันเกิดขึ้นน่ะ สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องทำความชัดเจน เราไปข้างหน้าได้แต่เราต้องไม่กดใคร
อืม